สบายดี สาวแอ้มสาวลาวมื้อนี้มีหมู่มากินข้าวนำเอาหมู่เพิ่นมากินข้าวนำเนาะเจอกันพ้อกันพบกันตั้งแต่เป็นสิบปีแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่นมากินข้าวนำให้เพิ่นมากินข้าวร่วมกัน เพิ่นมาไทยสาละวันบ่ได้นี่ทางนี้ <laughs> เพิ่นสาละวันบ่ได้มาเจอกันสาวแอ้มเป็นคนแขวงบริคำไชแต่นี้เพิ่นเป็นคนสาละวันบ่ได้
ไทยใต้กับไทยเหนือ
เออไทยใต้กับไทยเหนือมาเจอกันรู้จักกันเป็นสิบปีแล้วพี่น้อง เออ นี่เพิ่นก็เลยให้เพิ่นมากินข้าวนำอยู่ไกลกันทำงานไกลกัน อันนี้เพื่อนเอามาเพิ่นเอามะฮุ่งมาตำเด้
ได้
อันนี้กินตำบักหุ่งก็คือส้มตำเนาะ แล้วก็สิลวกอันเส้นข้าวปุ้นแห้งกำลังต้มน้ำ ยังบ่เดือดเนาะ
ยัง ยังบ่ทันเดือดปานใด
อืม แล้วก็ซื้อปลาเผามานำค่ะพี่น้องสาวแอ้มได้ปลาเผามากินนำเด้อโตบ้างใหญ่ๆเลย
ปลาปลา
อันซื้ออยู่ร้านนี้เพิ่นก็บ่มีผักให้เด้เพื่อนอืมเราได้มาซื้อผักต่างหาก ที่จริงเขาเจ้าต้องอั่นแถมผักให้นำเนาะกับข้าวขนมข้าวปุ้นจักหน่อย อืมพี่น้องห้องสาวแอ้มก็รกรกเลยเดะห้องสาวแอ้มก็ได้
จะบ่แถม
อยู่นำบ้านเก่าเช่าห้องเพิ่นนั่นทรุดโทรมได้เนาะก็เงินเราบ่หลายได้เช่าแบบนี้ นี่เด้ที่อยู่ที่เช่าเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยห้องก็ได้ <laughs> จักแม่นหยังเป็นหยังห้องก็ได้ ทางนั้นก็แฟนเพิ่นนั่นเปิดร้านซ่อมรองเท้านะคะมีแต่ของเพิ่นเต็มเลยมาสนับสนุนกันได้เด้อเพิ่นเปิดร้านซ่อมรองเท้าอยู่จังหวัดอุดรหน้าโรงเรียนบ้านมะแข้ง ถนนศรีสุขจ้ะเมืองอุดรอำเภอเมือง อืม
สั่นไหวเด้อตอนนี้
อืม อืม เส้นข้าวปุ้นแห้งพี่น้องนั่นเด้เออ
ได้แล้ววะ
ได้แล้ว
ได้แล้ววะ
เออ ได้แล้วข้าวเลยเธอเอ็ดเลย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาให้เด้อ
เอาเลย
เอาถ้วยเอาบ่
เออเอาถ้วยมาก็ได้
เออเฮ็ดบ่ปานงานดองอ่ะ
อืมของปานงานดอก
อืม ก่อเลยติก่อหัวติหะ
โอ้ใส่
เออ เสี่ยวซ้ำกับเสี่ยวมาเอ็ดปันกินเด้อ เพิ่นถนัดเฮ็ดอยู่ดอกเพิ่นผู้นี้
มีของมาให้เฮ็ดเฮ็ด เมื่อบ้านน่ะขี้คร้านได้
<laughs> เออ
เมื่อบ้านเนี่ยมีแต่น้องเลยเฮ็ดให้กิน อยู่เฮือนแม่ย่าเลยเฮ็ดกินเองใส่ผู้ใด
อืม เออ <laughs> อันห้องเช่าเราก็แบบนี้แหละเฮ้ย ผุพัง เฮ็ดจั่งใด
มีเงินสิเช่าห้องดีๆก็ได้
อืม เอามาทำงานก็อยู่จั่งใดก็อยู่หั้นแหละเนาะ
พริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ
โอ้ ตอนนี้กำลังทำเตรียมการตำแล้วเนาะ
จะใส่อะไรบ้าง
ใส่มะเขือเขือ มะเขือเทศ <laughs>
อันภาษาหนึ่งอะบักเล่นเลย
เออ มักเล่น มักเล่นส้มนี่เนาะ
เป็นหลายแบบ
อืม นี่ผักเราก็ดิ ทุกคนผักเราสดๆเลยกรอบๆบ่ได้เลี้ยงสวยงามเลยผักก็ได้บ่ได้แยก
ทางกินโลดนะ ไอ้ยากระทางกินโลด อืมเขาซื้อมาดนมันเลยจังนั้น
ใส่เลยเถอะ
อืม
ใส่มะเขือเปราะนำบ่
เขาซื้อมาดนแล้วมันได้เป็นอันนั้น
อืม
ซื้อมาว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกิน
อืม
มันได้สั่งใน
เอาย้ายที่ก่อนเด้อ
อิหยังได้เลยบัดนี้
ไฟก็บ่หุ่งบ่แจ้งหยังเนาะ โคกก็น้อยโพดบ่เสี่ยว
ครกน้อยครกน้อยครกน้อย มีปลาร้า
เออ พออยู่บ่ล่ะ
โอ้ไปใส่เบิดอีกมันก็เข้มเลยเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อันนี้ผงแซ่บๆเลย
ผงพิเศษ ถ้ามีน้ำตาลเนาะ
นี่ก็
นี่ป่ะ
เออ
<coughs> แต่ควบควบเลย
บ่เป็นหยังเฮ้ย
<laughs>
แซ่บคือเก่า
แต่ควบควบ
พอเสี่ยวเธอก็ไอขนาดนั้น
ตั้งแต่เฮามาแต่บ้านนั่นไอเลยกูว่าเป็นหยัง
เออ เฮาบ่ยังโชคดีนะเฮาบ่เป็น ปกติเฮาสิเป็นได
อันบ่หายจักเทื่อ
มันแพ้อากาศ บัดนี้กล้วยเพิ่นเป็นบัดนี้ นี่แหละมะฮุ่งของเฮาก็ได้ ใส่แครอทนำบ่เฮ้ย
อืม
โอ้ ฝานมาเรียบร้อยเนาะ เตรียมพร้อมเลยเว้ย
เดี๋ยวเธอถามว่า อั่นเฮ็ดหยังตำบักหุ่งกินบ่ได้บอกกันได้ว่ามาพี่
<laughs> อ๋อ
เธอมาเธอมา
เออ เฮาว่าสิถามบ่เสี่ยวหั้นแหละว่าบ่เสี่ยวรู้หรือยังว่าเธอมาพีอะ
<coughs> บอกมันรำคาญมัน
เออ แล้วก็จะโทรจิกแหละเนาะว่าเมื่อหรือยังเนาะ
อืมเมื่อยังได้หรือยัง
เออ เออ
เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยบอกมันดอกมันรู้ทีหลังแล้วบ่เป็นหยัง
แซ่บเลยกลิ่นหอมหวนๆเลยพี่น้อง เดะ สาวแอมอยู่ทางพีก็ได้กลิ่นหอมตำบักหุ่งหวนๆอยู่นี่ ก็แซ่บแท้น้อ ก็สิมืดเด้อเด้อห้องเราก็ได้
กูตำนี่ก็ยังเหมือนเอาบักเขือตกมัน
อืม เป็นไดเสี่ยว ฝีมือคนตำบ่ต้องห่วง
ก็ซิมดูดิ
เอาเลย อืมเอาเลยเด้อ
ไปได้บ่ขาดเลย
หวานจักหน่อยไหม
เธออยากได้กินหวานเหรอ
บ่แล้วมันออกส้มไป
ออกส้มบ่
อืม พอ อืม
ปลาแดกพ่อวะ
เธอว่าใส่อีกไหมล่ะปลาแดก
ใส่ก็ได้
อืม มันจืดหน่อยนึง
ใส่หลายก็อย่ามันเค็ม
พอแล้ว อืม
มันยังจอดจอดจอดฮอดแล้ว
อืม อืม แต่แซ่บนะพี่น้อง อืม
โอเคบ่
โอเคแล้ว แซ่บแล้ววะเพิ่น
อืม
อืม แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วบ่ให้เฮ็ดเอง <laughs> ใส่ใส่ใส่นี่บ่
นั่นแหละเออ ๆ ทานนี่แหละ เอา เอาออกให้ดู อืม ป๊าด พี่น้อง เป็นไง เป็นตาแซ่บคือหยังเด้
ล้างมือกินข้าว
ล้างมือเด้อ ล้างมือเด้อ
ล้างก็ได้นะแซ่บอยู่ดอก
ยูทูบบ้าแล้วมันยูทูบเบอร์
พี่น้องหน้าตา
แบบไรก็แบบคนนั่น
เอาได้ <laughs> เอาไม่บอก
ที่ไปตั้งอยู่บ่พุงค่ะ
ตำเองเลยนะ
คือว่าเป็นไข่เป็นหลาวว่ะหลายๆบ่เงินมาปั่นกันนี่ดู อะ
หืม
หลายๆบ่เงินน่ะ
บ่บ่ได้ใช้
ฮะ คือว่าได้มื้อหนึ่งสองสามพันพุ่นน่ะ
โอ้เอาไปให้หมอไว้ล่ะ
มาไหมแม่
เขาว่าไข่ยัง
นี่ไหน หัวปองอยู่ลุ่มพุ่นนะ
คนที่โต๊ะนี่ค่ะแต่ว่าเขาเบิ่งนั่นนั่นว่าบ่มีนะ
เออพักอย่างได้อันนี้ผักคา
คนที่โต๊ะนี่
ครับ
อื้อหือหมดเลยเจ้ากันเลยเนาะ
เอาเลย
ที่ดินที่เนื้อกันเลยเนาะ
ใช่แล้วมันบ่เห็นหัวมันบ่ เห็นเลย